สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีรองเท้าเอามาอัปเดต เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้บอกได้เลยว่ารองเท้าคู่นี้สีสวยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่หลายๆคนอยากจะเห็นรีวิวกันอย่างแน่นอนนะครับ เป็นสินค้าเพิ่งเข้ามาที่ร้านนะครับ เข้ามาถึงยัง ยังไม่ถึง ห้า วันนะครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ผมต้องรีบเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ เพราะบอกได้เลยว่ามันสวยมากๆนะครับ เจ้าสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ มา แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวรองเท้านะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ ก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาด ข้อมูลข่าวสารในการอัปเดตรีวิวรองเท้านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กด ติดตามกดกระดิ่งแล้วนะครับ กระผมก็ขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยเช่นกันนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Air Zoom Mercurial Superfly เก้า นะครับ รองเท้าคู่นี้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมรีวิวไปแล้วหนึ่งสีนะครับ เป็นสีที่เปิดตัวของเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้เลยนะครับ เป็นตัวสีขาวนะครับ รีวิวไปแล้วนะครับ ใครที่อยากจะเห็นอยากจะรู้จัก รองเท้ารุ่นนี้ในข้อมูลลึกๆว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง มันมีต้นกำเนิดของเทคโนโลยี Air Zoom แบบไหนยังไงนะครับ ลองเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ เข้าไปที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเอง แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้แต่เป็นสีขาวนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ มีสองรีวิว รีวิวทั้งการสวมใส่แล้วก็รีวิวทั้งตัว Upper นะครับ ใครที่อยากจะรู้ข้อมูลแบบลึกๆ เข้าไปดูได้นะครับ มาถึงตัวนี้นะครับ รองเท้าตัวนี้เทคโนโลยีต่างๆที่มีในตัวสีขาวก็มีเหมือนกับตัวสีเหลืองคู่นี้เช่นเดียวกันนะครับ แตกต่างกันแค่สีของตัวรองเท้าเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่สีของเจ้าตัวรองเท้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันจะเป็น Nike กับคำว่า Air ใช่ไหมครับ คือ ข้างเท้าด้านนอกแล้วก็ข้างเท้า อันนี้คือข้าง ข้างซ้ายนะครับ อันนี้คือข้างขวานะครับ ซึ่งถ้าข้างเท้า ด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านในคือตัวนี้นะครับ จะเป็นคำว่า Air นะครับ เป็นสี สีโอรสนะครับ เป็นลักษณะของสีส้ม แต่มันไม่ใช่เป็นสีส้มแบบสีส้มแบบปี๊ดๆนะครับ เขาเรียกว่าสีโอรสนะครับ อยู่บนพื้นสีขาวนะครับ แล้วก็ขอบเส้นตรงนี้จะเป็น ขอบเส้นสีดำนะครับคำว่า Air นะครับ ซึ่งเจ้าตัว ตัวขีด เป็นลายสีโอรสตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของตัว M นะครับ ที่ย่อมาจากคำว่า Mercurial นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้างเท้าด้าน ในนะครับ ส่วนข้างเท้าด้านนอกนะครับ จะเป็นลักษณะของเส้นขอบ อ่าเส้นไนกี้นะครับ เส้นขอบสีดำแล้วก็พื้นด้านในสีขาว แล้วก็มีตัว M นะครับ ตัว M ตัวนี้เป็นสีส้มโอรสนะครับอ่าเส้นขอบตัวนี้จะเป็นลักษณะเส้นขอบที่นูนขึ้นมาจากตัวรองเท้านะครับนี่ นะครับอ่าอันนี้เป็นลักษณะของตัวข้างเท้าด้านนอกแล้วก็ข้างเท้าด้านในนะครับ ส่วนสีของเจ้าตัวรองเท้านะครับ สีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ สีทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งบริเวณหุ้มข้อแล้วก็ตัว upper จะเป็นลักษณะของสีเหลืองนะครับ ซึ่งสีเหลืองตัวนี้นะครับ มันมีลักษณะคล้ายๆกับ สีเหลืองของ มะม่วงนะครับ มะม่วงสุกนะครับ เป็นสีเหลืองมะม่วงสุกที่บอกได้เลยว่ามันสวย มันน่ากิน มัน มันสวยมากๆนะครับ สีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้บอกได้เลยว่ามันน่ากินจริงๆนะครับอ่ามันเป็นสีเหมือนกับสีสีเหลืองมะม่วงสุกนะครับ หรือไม่ก็ลองนึกถึงสีเหลืองที่เป็น อ่า ตัวละครบับเบิ้ลบีนะครับอ่าจะเป็นลักษณะสีคล้ายๆกันเลยนะครับ ไม่เหมือนกับสีเหลืองของจีวรพระนะครับ ไม่เหมือนนะครับ หรือว่าสีสีเหลืองที่เป็นเหลืองสะท้อนแสงก็ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นลักษณะของสีเหลืองที่เป็นเหลือง สีเหลือง มะม่วงสุก มะม่วงน้ำดอกไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งสีมันสวยมากๆนะครับ อันนี้คือลักษณะของสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับอ่าอันนี้นะครับสีของมัน นะครับ หุ้มข้อก็เป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนพื้นนะครับ พื้นจะเป็นสี ขอบด้านหน้าจะเป็นสีส้มโอรสนะครับ แล้วก็ปลายปุ่มเป็นพื้นสีขาวนะครับอ่ะปลายปุ่มเป็นสีขาวขุ่นนะครับ ส่วนบริเวณด้านส้นเท้าจะเป็นลักษณะของสีใสนะครับ จะเป็นสีใสก็ออกแบบขุ่นๆนิดๆนิดๆนะครับ แต่จะมองเหมือนกับเป็นสีใสซะมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ขอสีของพื้นแล้วก็พื้นด้านในนะครับ ส่วนเทคโนโลยี Air Zoom ตรงในที่ Air Zoom ที่อยู่ด้านในนะครับ จะเป็น พื้นสีเหลืองนะครับอ่าอันนี้เป็นลักษณะของสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนเทคโนโลยีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็เริ่มกันที่ตัว upper นะครับ upper ของตัวรองเท้าคู่นี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ ก็คือ upper ที่เป็นส่วนที่เป็นตัวรองเท้ากับ Upper ส่วนที่เป็น หุ้มข้อนะครับ เรามาพูดกันที่ตัว Upper ที่เป็นตัวรองเท้ากันก่อนนะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ถ้ามองดูตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นว่าเหมือนกับ เป็น เป็นผ้าตาข่ายใช่ไหมครับ อ่า ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Vapor Persist Plus นะครับ จะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Vapor Persist Plus นะครับ ก็คือ Persist บวกนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของตัวลายของตัว Upper นะครับ นี่ นะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะของลายเส้นที่ ที่ พาด ขวางกับตัวรองเท้านะครับ นี่จากด้านหน้านะครับ เนี่ย เป็นลายเส้น มาแบบนี้นะครับ ทั้งตัว upper หมดเลยนะครับ ด้านส้นเท้ามีสัญลักษณ์ Nike สีดำติดอยู่นะครับ อ่า ด้านส้นเท้านะครับ จะมีคำว่า Mercurial นะครับ นี่เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ อ่า นี่นะครับ Mercurial นะครับ แล้วก็ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นลายเส้นของตัว upper แบบนี้นะครับ บริเวณ ปลาย กลางหน้าเท้านะครับ บริเวณด้านหน้าเท้าตรงนี้จะเขียนคำว่า Air Zoom นะครับ แล้วก็เป็นเป็นลายเส้นที่เป็นลักษณะของสีสีส้มโอรสนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ upper ส่วนแรกนะครับ จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Vapor Persist นะครับ ส่วนเทคโนโลยีที่เป็นหุ้มข้อนะครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็นวัสดุผ้านะครับ เป็นวัสดุผ้านะครับ นี่ผมยืดให้ดูก่อนนะครับ เจ้าตัวตรงนี้ใช้วัสดุที่เรียกว่า Flyknit นะครับ จะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ Flyknit นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุผ้านะครับ ซึ่งเจ้าตัว Flyknit ตรงนี้นะครับ บริเวณส้นของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ ถ้ามองดูดีๆ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ สี ส้มโอรสนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือสีเหลือง ตรงด้านส้นเท้าตรงนี้จะเป็นสีส้มโอรสนะครับ นี่ นี่นะครับ เห็นไหมอ่า ซึ่ง ด้านในก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นลักษณะของสีส้มโอรสนะครับ นี่ อันนี้คือสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ บริเวณ หุ้มข้อนะครับ เก็บรายละเอียดทั้งหมด เหมือนกับของจริงเลยนะครับ สินค้าที่ผมนำมารีวิวตอนนี้ บอกก่อนว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของตัว upper บริเวณหุ้มข้อนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีผ้าที่เรียกว่า Flyknit นั่นเองนะครับ อ่าส่วนบริเวณกลางเท้านะครับ ก็จะมีรูร้อยเชือกรองเท้านะครับ แล้วก็เชือกรองเท้าที่เป็นเส้นแบนแล้วก็เส้นใหญ่นะครับ นี่มีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมดหกคู่นะครับ มี รูเข้าแล้วก็รูออกสลับฟันปลานะครับ ด้านบนก็จะมีคำว่า Air Zoom นะครับ อยู่บน ตัว แผ่น แผ่นแผ่นยางใสนะครับ แผ่นยางใสนะครับ ตัวหนังสือสีดำนะครับ Air Zoom นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้า นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นหุ้มข้อ กับส่วนที่เป็น อ่ากึ่งกลางเท้าที่เป็นส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้านะครับ อ่าอันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ส่วนปลายเชือกรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะมีคำว่า Mercurial ติดอยู่นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ซึ่ง ด้านในนะครับ ในด้านในก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Air Zoom นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าเทคโนโลยี Air Zoom ตัวนี้นะครับ ถ้ามอง จากทาน ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะเป็น แผ่นโฟม นะครับ เป็นแผ่นโฟมสีขาวๆด้านในนะครับ จะเป็นแผ่นโฟมขาวๆด้านในนะครับ ซึ่งเทคโนโลยี Air Zoom ตัวนี้มันก็จะ มีความนุ่มนะครับ มันทำให้พื้นของตัวรองเท้านุ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมกำลังมาสังเกตดูดีๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัว แผ่น แผ่น Air Zoom ด้านในที่เป็นสีขาวๆที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ซึ่งด้านในมันถูกออกแบบมาให้เหมือนกับ อ่าลายของนิ้วเท้าของเราเลยนะครับ ผมกำลังมาสังเกตเอาตอนที่รีวิวคู่นี้แหละนะครับ ซึ่งคู่สีขาวผมไม่ได้บอกไปนะครับ คือกำลังมาสังเกตนะครับว่าลายบริเวณส่วนตรงด้านด้านหน้าตรงนี้ ที่มันเป็นแผ่นอยู่ด้านในนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยี Air Zoom ที่เป็นสีขาวแผ่นแผ่นโฟมอยู่ด้านใน ลายด้านหน้ามันจะเป็นเป็นลายของตัวนิ้วเท้าของเรานะครับ ซึ่ง มัน มันเก็บรายละเอียดเหมือนกับของจริง ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ผมพยายามให้ดูนะครับ แต่มันคงมองเห็นลำบากนิดนึงนะครับ อ่าซึ่งเจ้าเทคโนโลยี Air Zoom ตัวนี้มันก็จะอยู่ บริเวณพื้นรองเท้าด้านในนะครับ ส่วนแผ่นรองรองเท้าก็จะเป็นเทคโนโลยี Nike Grip นะครับ จะเป็นลักษณะของ ตัว พื้นรองเท้าที่มี มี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 รอยของแผ่นรองรองเท้านะครับ ด้านบนก็เป็นสัญลักษณ์ Nike นะครับ ข้างบนก็จะเป็นแผ่น ผ้านะครับ เป็นผ้านะครับ ด้านล่างจะเขียนว่า Air Zoom Mercurial นะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของแผ่นรองนะครับ ส่วนการเย็บนะครับ ถ้ามองดูดีๆการเย็บจะเย็บไปถึงด้านในนะครับ จะเย็บพื้นไปถึงด้านในเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าเทคโนโลยี Air Zoom ตัวนี้มันเป็นแผ่น เป็นพื้นรองเท้าอีกแผ่นหนึ่งที่เอามาติดไว้ด้านในนะครับ มันเลยต้องเย็บพื้นกับตัวตัว Air Zoom ตัวนี้ไว้เข้าด้วยกันนะครับ อ่า ใครที่อยากจะรู้ว่า Air Zoom มันเป็นยังไงนะครับ ให้ไปดูรีวิวตัวสีขาวที่ผมรีวิวแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งตัวนั้นบอกครบถ้วนแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวรองเท้านะครับ ตัวรองเท้าให้เห็นชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ หุ้มข้อนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูชุดพื้นกันบ้างนะครับ เจ้าชุดพื้นตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นลักษณะของสีขอบตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของสี สีชม สีส้มโอรสนะครับ มันไม่ใช่สีชมพูนะ มันเป็นลักษณะของสีส้มโอรสนะครับ ซึ่งจะเป็นสีสีด้านนะครับ จะไม่เงานะครับ จะเป็นสีด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลายปุ่มจะเป็นปลายปุ่มสีขาวขุ่นนะครับ อ่า ส่วนตรงกลางตรงนี้จะมีคำว่า Air Zoom นะครับ แล้วก็เทคโนโลยี Air Zoom ที่อยู่ด้านในของพื้นรองเท้าตัวนี้ มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับ ข้างบนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ตรงข้างในที่เราเห็นคือมันเป็นสีขาวใช่ไหมครับ สีขาวแต่พื้นตรงใต้จะเป็นสีเหลืองนะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์ Nike ติดอยู่นะครับ ส่วนบริเวณส้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นปุ่มสีใสนะครับ ออกขุ่นๆนิดนึงแต่ไม่ขุ่นมากนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเขียนคำว่า ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเขียนคำว่า Air Zoom Mercurial อ่า ถูกต้องนะครับ มันเป็นสีใสนะครับ มันอ่านลำบากนิดนึง แต่จะเขียนว่า Air Zoom แล้วก็ Mercurial นะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของตัวพื้นรองเท้านะครับ มากับปุ่มที่เรียกว่า Three Star นะครับ เกือบพูดว่า Chevron Stud แล้ว อ่า เพราะว่าปกติเราจะคุ้นกับปุ่มที่เรียกว่า Chevron Stud ใช่ไหมอ่า แต่ตัวนี้จะเป็นปุ่มแบบใหม่นะครับ ที่เรียกว่าปุ่ม T Star นะครับ ก็ T ก็คือสาม Star ก็คือดาวนั่นเองนะครับ ตรงๆก็คือปุ่มสามดาวนะครับ ก็คือปุ่มสามแฉกนั่นเองนะครับ จะเป็นลักษณะของปุ่มสามแฉกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ อ่า นี่นะครับ ปุ่ม T Star นะครับ ด้านส้นเท้าจะมีสอง สี่ปุ่มนะครับ สี่ปุ่ม ซึ่งปุ่มบริเวณ ส้นเท้าจะเป็นปุ่มที่ปุ่มใหญ่นิดนึงนะครับ ส่วน สอง ปุ่มด้านหน้าบริเวณด้านส้นตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เล็กกว่านะครับ อันนี้คือปุ่มของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ชุดพื้นต่างๆนะครับ การอัดนะครับก็จะเป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ไม่มีรอยแตกรอยปริใดๆเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสวยมากๆคู่นี้นะครับ สวยมากๆจริงๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูว่ามันหนักอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับเจ้าตัวคู่สีเหลืองตัวนี้นะครับ ไซส์ที่ผมนำมาชั่งตอนนี้เป็นเบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นไซส์ที่ผมสวมใส่อยู่ทุกๆครั้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ป้ายไซส์ให้ดู นิดนึงนะครับ นี่ไซส์ตามนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใครถามว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็รีวิวกันเลย อ่ะ ก็วางชั่งเลยก็แล้วกันนะครับ ด้านในไม่มีอะไรนะครับ เอาออกหมดแล้ว นะครับ ก็วางลง น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบจุดหนึ่ง กรัมนะครับ ก็ สองร้อยสิบ นะครับ กรัม ก็เป็นรองเท้าที่ ไม่หนัก เลยนะครับ ไม่หนัก ไม่หนักเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัว Nike Mercurial Superfly เก้า คู่สีเหลือง มะม่วงสุก ที่น่ากินคู่นี้นะครับ บอกได้เลยว่า สวยมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่อีกหนึ่งรีวิวนะครับ ใครที่อยากจะได้อยากจะสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ มีอยู่สองแฟนเพจนะครับ แอดมาคุยกันได้นะครับ หรือว่าจะกดตาม LINE ไอ ดี ที่ขึ้นให้อยู่เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีรีวิวในการสวมใส่ให้ดูอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ยังไงแล้วรอติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ยังไงแล้วท้ายคลิปขอฝากเพื่อนๆที่ดูจบแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเอง ด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ